เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว เขาจึงทำแบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคนโค้ชเอมมาแล้วค่ะ วันนี้มาในชุดที่แบบว่าอุ๊ยสบายมากเลย <laughs> เนื่องจากว่าอากาศหนาวมากนะคะ ก็แบบมาในชุดแบบชิลๆนะคะทุกคนเนาะ คือ 5 ข้อนี้นะคะ เราจะสามารถสังเกตได้เลยว่าเขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว ข้อแรกเลย เขาพยายามใกล้ชิดคุณ จะใกล้ชิดยังไงได้บ้าง ถ้าเกิดเป็นคนที่กรณีเจอกันที่ทางออนไลน์ใกล้ชิดในที่นี้ก็คือขอไลน์หน่อยขอแอดหน่อย ขอมี WhatsApp ไหม มี Skype ไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ เขาจะขอในช่องทางเหล่านี้ จำไว้นะ ช่องทางที่ดีในการสื่อสารกับฝรั่ง Line WhatsApp Skype อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นเมลเนี่ย เป็นเมลโค้ชจะบอกก่อนเลยว่า มาในทางที่เป็นอีเมล มักจะเป็นแนวสแกมเมอร์ คนที่จะจีบแฟนหรือคุยอะไรแบบนี้จะไม่ค่อยขอเมลเราไม่ได้ทำธุรกิจ เราไม่จำเป็นต้องขอเมล หรืออะไรส่งงานอ่านแบบเกี่ยวกับงานที่ต้องส่งทางเมล ไม่มี แทบจะไม่ค่อยมี เอาง่ายๆเลยถ้าคุณมือใหม่นะ ถ้าใครขอเมลหรืออะไรคุณก็แล้วแต่ค่ะ คุณหาคนใหม่คุยเถอะ จริงๆ มันยากต่อการเปิดกล้อง มันเหมือนการส่งจดหมายทิ้งไว้นู่นนี่นั่นเฉยๆ เพราะว่าในยุคปัจจุบันถึงฝอเขาจะไม่ค่อยใช้ไลน์จริงๆ แต่ถ้าเขาเดินเข้ามาสู่เส้นทางเอเชียแล้ว อยากคุยกับสาวไทยแล้ว หลายคนเขาก็ไปโหลดไลน์นะคะ หรือ WhatsApp เนี่ยเขาก็ใช้กันสากลอยู่ เพราะฉะนั้นในบรรดาของเราต้องมี WhatsApp คุณต้องไปสมัครนะ โหลดไว้นะคะเรียนรู้วิธีการเพิ่มเพื่อน เรียนรู้ว่าจะต้องอะไรยังไงเกี่ยวกับ WhatsApp โอเคไหมคะ เขาจะพยายามใกล้ชิดคุณโดยการขอในสิ่งเหล่านี้แหละ แล้วก็แชทหา โทรหา จากการแชทมีการแลกรูปกันจากสเต็ปการแลกรูปวิวัฒนาการสู่การวิดีโอคอลคุยกัน เห็นหน้า face to face นะคะ เจอหน้ากันสองทาง แล้วก็คุยกันแบบสนุกสนาน อันนี้คือบทเริ่มต้นในการตกหลุมรักของคุณและกับเขา <laughs> นะคะ อันนี้คือการตกหลุมรัก แล้วก็มีการส่งวิดีโอ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วงจรแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ เกิดความผูกพัน เกิดความแน่นแฟ้น เกิดความสตรองในเรื่องของความรัก จนกระทั่งเวลาลมพัดคุณทั้งคู่มาเจอกัน คุณเข้าใจไหมคะ นี่คือกระบวนการของมัน ข้อที่2คือเขาจะจำรายละเอียดของคุณได้ดีมากๆ อะไรเกี่ยวกับตัวคุณเขาจำได้ แม้กระทั่งทรงผมของคุณที่มีการเปลี่ยนแปลง เขาก็จะถาม เกี่ยวกับเครื่องประดงประดับที่คุณมี เขาจำได้ คือวันเกิดวันที่ทำความรู้จักกัน หรือวันที่เราจะมาเจอกันหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงเวลาดีๆ เขาจะจดจำเกี่ยวกับคุณได้ อันนี้คือเขาตกหลุมรักคุณนะคะ เขาตกหลุมรักคุณเนี่ย เขาจะมีอาการแบบนี้ คือในชีวิตของเขาอ่ะจะมีคุณ เขาจะ enjoy ที่จะวิดีโอคอลคุยกับคุณ happy sharing ทุกเรื่องราว อยู่คนละประเทศแต่ประหนึ่งว่าเอ้ยฉันแบบอยู่ด้วยกัน อยู่ใกล้กัน เพราะอะไร เพราะว่าออนไลน์มันเป็น ก็จะบอกเลยนะ ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันคือสิ่งที่มหัศจรรย์และโชคดีที่สุดเลยในยุคนี้ ไม่ว่าคุณจะมีอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถที่จะมีรักข้ามพรมแดนได้ คุณสามารถที่จะเจอใครอีกโลกหนึ่งได้ โลกในที่นี้ไม่ใช่อ๋อต่างมิติละคะ ไม่ใช่หมายความว่าอีกครึ่งฟ้าหนึ่งได้ ฉันอยู่ไทยแต่ไปคุยกับคนที่อยู่อเมริกาได้ อยู่ไทยคุยกับคนที่อยู่ฝรั่งเศสได้ นะคะ อยู่ไทยคุยกับผู้ที่อยู่เยอรมนีได้ อย่างเนี้ยเป็นต้น มันพิเศษ แล้วมันไม่ได้ยุ่งยากเหมือนสมัยก่อนในการที่จะมีแฟนต่างชาติ อยากได้ชาติไหน คือเลือกปักหมุดเอาเลย เลือกเลย เลือกคุยเลย เพราะว่าอะไรผู้ชายมันเยอะมาก ดังนั้นน่ะ คุณอย่าแบบมาทำตัวเองว่า อุ๊ย ไม่มี ไม่รู้จะอะไร ต้องรู้ก่อน ว่าชอบแบบไหน ชอบแล้ว รีเซ็ตตัวเองใหม่ค่ะ แปลงโฉมตัวเองใหม่ ให้ตัวเองเป็นคนที่มี power เป็นคนที่เลือกได้ ฝึกฝนพัฒนา แล้วคุณจะเลือกได้ เก็ตนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ข้อที่3คือเขาจะบอกว่าเขาชอบคุณ เราสังเกตก็ได้ ถ้าเขาไม่ชอบเราเขาไม่คุยกับเราหรอก เขาไม่ชอบเราแค่คุยวันเดียวคุณ present มาจะเหนื่อย อย่างเอมเนี่ย เอมไม่ชอบ เอมก็แรกๆคือทักทาย พอรู้แล้วว่ามันไม่ใช่เอมก็ไม่คุยต่อแล้ว ถ้าไม่ชอบคือพูดง่ายๆเลยว่าการปฏิเสธของผู้ชายในออนไลน์จะเป็นแบบนี้ ไม่ได้บอกตรงๆ แต่จะเลือกที่จะเงียบหายไป การเลือกเงียบหายไปเราต้องรู้ตระหนักรู้ว่าโอเคเขาไม่ได้ชอบเรา นี่คือการปฏิเสธแบบว่า รักษาน้ำใจ เขาไม่ได้ชอบเรา เขาจึงปฏิเสธเราแบบนี้ อันนี้คือการปฏิเสธของผู้ชายทางออนไลน์นะ คุณต้องเรียนรู้อันนี้ก่อน คือเขาไม่ได้ชอบเรา จะไปทำอะไรก็แล้วแต่คืออย่าไปตามเถอะค่ะ จะไปหาคนใหม่คืออะไรแหละรู้แต่ทั้งรู้ว่ามันเลือกที่จะไม่คุยกับเรา ถ้าเป็นแบบนี้เกิดขึ้นทำไงต่อ move on มันเป็นเรื่องปกติ เข้าใจไหมว่าการเจอมันก็ง่าย การสนทนารู้สึกว่าคุยไม่คุยมันก็ไปง่ายเช่นกัน เราไม่สามารถที่จะแบบว่าอุ๊ยอุตส่าห์อย่าไปเสียดายเวลาค่ะ เราเจอกับเขามันก็ง่าย ยิ่งง่ายมันก็ไปง่าย เข้าใจไหมคะ อันนี้คือกฎสัจธรรมของธรรมชาติในยุคนี้นะคะ แล้วทีนี้ใครสนใจสีผึ้งนะ ถ้าอยากให้ความรักประสบความสำเร็จอยู่ยั้งยืนยงนะคะทุกคน อ่ะเห็นไหมคะ อันนี้คือเนื้อของสีผึ้งเนาะคือเนื้อของสีผึ้งตลับนี้นะคะ สีผึ้งเนี้ยโดนปลุกเสกมาแบบพิเศษ จะเน้นในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักอยู่ในหนึ่งเดียวกัน คุณแค่พกติดตัวแล้วอธิษฐานพระพุทธคุณสายขาวทุกอย่างจะช่วยคุณได้ฝอไม่เปฝอไม่ยอมเปไม่สำเร็จในเรื่องความรักบูชาสีผึ้งไปทุกอย่างแก้ปัญหาให้คุณได้นะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป เพราะอะไร ตอนนี้เรายังไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ มันเหมือนกับว่าชีวิตของเราอ่ะมันยังมีจุดหนึ่งที่เหมือนมีเมฆหมอกบังอ่ะแต่ถ้าคุณมีอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนคุณไปเบิกเนตรอ่ะจัดก้อนเมฆมาไว้ทางเนี้ยแสงแดดก็จะส่องมาเห็นคุณ เนื้อคู่ก็จะส่องมาเห็นคุณ ความโชคดีก็จะส่องมาเห็นคุณ พอเห็นคุณแล้วไงคุณโชคดีไหม คุณก็ได้รับแสงสว่างตรงนั้น ตัวคุณก็จะออกจากความมืดได้ เพราะมีสิ่งนี้เข้าไปช่วยโอเคนะคะ หรือถ้าใครสนใจหยกก็ทักมานะคะหยกอันเนี้ยเน้นในเรื่องความรักเนาะ แล้วก็จะมีหยกในการเงินอีก แต่ถ้าบูชาสีผึ้งคุณจะได้ full option เลย ทั้งความรักและการเงินอยู่ในที่เดียวกัน โอเคนะ อ่ะเราไปข้อต่อไปเลย ข้อที่ 4 ค่ะ เขาจะชื่นชมคุณบ่อยๆ คนที่เขาชอบคุณเนี่ย เขาจะแบบแค่คุณส่งรูปไปตึ้ง เขาจะชม อุ้ยคุณสวยจังเลย คุณน่ารักจังเลยอ่ะโค้ชเอมแบบว่าไปแอบถามเพื่อนที่คบกับคนไทยนะเขาบอกว่า เฮ้ยแก คนไทยน้อยมากเลยนะ ที่จะชมเราว่าสวย ต่อให้เราจะแต่งตัวสุดฤทธิ์สุดเดช น้อยที่จะชมเรา มีแต่แบบว่าแต่งอะไรมาเนี่ย อย่าเยอะมากเลย อย่าแต่งตัวเยอะ มันจะทำให้บางครั้งทำให้ผู้หญิงรู้สึกแบบขาดความมั่นใจ แต่ถ้าฝอเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยคุณเซ็กซี่มากเลย คุณน่ารักมากเลย คุณสวยมากเลย เวลาชมแบบเนี้ย คือเราใส่แล้วอะเสื้อผ้ามันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มันจะมีการกล้าเป็นตัวเองมากขึ้น มันจะไม่อาย แต่ถ้าสมมุติว่าเราโดนเบรกบ่อยๆ ซ้ำๆย้ำๆเรื่อยๆ เราจะมีความไม่กล้า โดยส่วนใหญ่คนไทยจะกดกันแบบนี้ค่ะ แต่ต่างชาติคือไม่ จะเสริม power ให้กันและกัน ดูดีอ่ะเขาก็จะแบบถ้าชอบคือทำไปเลย ถ้ามั่นใจคือสวยอย่างเงี้ย ทุกคนเข้าใจไหม ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายค่ะ เขาจะส่งข้อความมาหาคุณบ่อยๆ สม่ำเสมออ่ะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ นี่คือสังเกตได้เลยนะจาก 5 ข้อนี้เขากำลังตกหลุมรักคุณ ในช่วงเวลานี้โค้ชจะบอกเลยว่าการตกหลุมรักเนี่ยมันก็จะเป็นแบบไทม์ไลน์เป็นช่วงเวลา มันเหมือนกับการที่เอนโดฟินในสมอง มันคือการทำงานของสมองค่ะว่าเราจะให้คนอยู่ตกหลุมรักกันในช่วงไหน เพื่อที่จะทำให้เขามันแบบดูดเข้าหากัน คุณเชื่อไหมจากงานวิจัยนะโค้ชเอมศึกษาในเรื่องความรักมาลึกมากๆ ในสมองของเราเนี่ยมันคล้ายๆกับการปล่อยฟีโรโมน วึบคือเรามองไม่เห็นค่ะ แต่มันจะมีสัญญาณคล้ายๆพูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาจีนคนจีนก็จะเหมือนแบบเอ้ยมันจะมีด้ายแดงคุณมีไหมคะด้ายแดงไปผูกกับคนนั้นคนนี้ความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์มันก็คือฟีโรโมนที่เหมือนกับแรงดึงดูดอะว่าเราอยู่ในเลเวลไหน อยู่ในระดับไหน หรือเรามีความคิดที่ชอบผู้ชายในแบบไหน จะถูกดูดเข้าไปผูกกับคนคนนั้น หรือง่ายๆคือ character ของคุณลักษณะของคุณ ความคิดของคุณลักษณะคล้ายๆอยู่ในคนกลุ่มไหนที่คิดกันน่ะเขาจะดูดคุณเข้าไปหาคนกลุ่มนั้นนะคะ มันจึงทำให้คนที่มีลักษณะคล้ายๆกันมาเจอกันนะคะ ทีเนี้ยเขาก็จะ เพิ่มแบบเนี้ยมันเพื่อเป็นการดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เนาะถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมคอร์สยังไม่เสร็จ <laughs> เป็นการทำคอร์สที่แบบนานมากเพราะอะไรเป็นการรวบรวมข้อมูลแบบโค้ชจะทำให้มันดีที่สุด work ที่สุดอะมันมีหลักทางวิทยาศาสตร์ ทางสมองทางอะไรเข้ามาเยอะ มันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องที่ปรุงแต่งแล้วคิดเอาเองอะไรแบบนี้ค่ะ เข้ามาสนับสนุนนะคะ โอเค ใครสนใจบูชาสีผึ้งรีบ inbox ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ ที่แอดชะเอมนะคะ แล้วก็หยกเหมือนกันเนาะ ใครสนใจก็ติดต่อโค้ชเอมเข้ามาขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย